ฮัลโหล ว่าจั่งใดจ้า มื้อนี้บ่ อ๋อ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังน่ะ ก็อยู่บ้าน ตั้งแต่ได้ผัวมาก็ โอ้ย สำบาย สำบาย เวียกงานการเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ด เพิ่นให้อยู่บ้านซื่อๆ อยู่บ้านซื่อๆ เด้อนี่ ผ้าก็บ่ให้ซัก มันเมื่อย เออ ฉันละเบื่อ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้กำลังนอนเบิ่งเน็ตฟลิกซ์อยู่แหม จักสิเบิ่งมื้อละสามเรื่องก็บ่จบ ฉันละเบื่อ บ่มีแนวเฮ็ด งานบ้านก็บ่ให้ฉันเฮ็ด งานบ้านก็บ่ให้ฉันเฮ็ดจักแนว ฉันก็อยากเฮ็ด งานบ้านก็บ่ให้เฮ็ด ให้ฉันนั่งอยู่ซื่อๆ มันก็บ่แม่น แม่นบ่ล่ะ ก็โชคดีนะ เพิ่นแบบ ได้โชคดีอะ ได้ผัวแบบเพิ่นน่ะ โอ้ย ก็ยิ่ง ก็ จ้า ฉันก็กำลังนอนเบิ่งเน็ตฟลิกซ์อยู่ จักสิเฮ็ดหยังล่ะเนาะ คันบ่ไปย่างช้อปปิ้งอยู่ห้าง ฉันก็นอนเบิ่งหนังซีรีส์อยู่บ้าน เพราะว่าเพิ่นบ่เฮ็ดหยังจักแนว ผ้าเพิ่นก็บ่ให้ซัก เว้าเรื่องถ้วยว่าติ เว้าเรื่องถ้วยเรื่องชามเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดเด้อเธอ สำบายสำบาย ให้ฉันอยู่ซื่อๆ ฉันก็สิอยู่จั่งใด ให้ฉันเบิ่งเน็ตฟลิกซ์มื้อละสามสี่เรื่องพุ้นบ่ ชีวิตมันก็น่าเบื่อเนาะ ถ้าบ่ให้ไปโอนเงินให้ไปย่างห้าง ก็ให้นอนเบิ่งหนังอยู่เฮือนแหมเธอ งานบ้านก็บ่ให้เฮ็ดจักแนว แม่น วาสนาดี อุ๊ย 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 เสียงแม่บ้านเธอ เสียงแม่บ้านล้างจาน เพิ่นบ่ให้ฉันล้างเองดอก เพิ่นย้านมือฉันเปื่อย แป๊บเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ ฉันบอกแม่บ้านก่อนมาล้างถ้วยเสียงดัง ฉันเบิ่งซีรีส์บ่เข้าใจ มาลี มาลี ล้างเบาๆ หน่อย พี่คุยโทรศัพท์อยู่ บอกมาแล้วเธอ เสียงแม่บ้าน เสียงแม่บ้าน ฉันสามารถสิได้เฮ็ดงานบ้านเอง ฉันสบาย สบาย สบายปานหมา คันเว้ากับไผเขาก็สิว่าอวดผัวเนาะ จ้า เบื่อ ปกติก็ได้จับนั่นจับนี่ ได้จับนั่นจับนี่ มาอยู่นำเพิ่นนี่ โอ้ย ฉันละเบื่อแฮง บ่มีแนวเฮ็ดจักแนว จ้างแม่บ้านมาเฮ็ดให้ เว้าเรื่องงานบ้านงานซองนี่ กวาดถูฉันก็บ่เคยได้จับไม้กวาดไม้ถูจักเทื่อเด้เธอ สำบายคัก โอ้ย มีแต่คนว่าฉันโชคดีได้ผัวดี นอนอยู่เฮือนซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดหยัง โอ้ย งานบ้านก็มีแม่บ้านเฮ็ดให้ เว้าไปก็สิว่าอวดอีกเนาะเธอ ฉันก็บ่ได้อยากอวดดอก โอเค จ้า มื้อใดว่างไปช้อปปิ้งกันเนาะ เพิ่นว่า ว่างๆ ก็ให้เฮาไปย่างห้างแหน่พะนะ โอ้ย คันเว้ามาก็สิว่าอวดอีก โอเคจ้า จ้า เดี๋ยวพ้อกันเด้อ เดี๋ยวสิโทรหาเด้อ คิดฮอดเด้อจ้า จ้า สวัสดีจ้า